มาประทานพรทูลเชิญพระพัท
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ช่องหลอดมาแล้วนะครับ
รักษ์พญาแก
อันนี้ก็เป็นยังกล่าวคำถวายขององค์ปู่เราอยู่นะครับ
้วแม่ยานามแล้วท่านเถิดนะ
ที่อยู่ด้านหน้านั่นก็คือของนางรำของต้นอ้อนะครับผมได้มารำถวายในวันนี้ด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็นั่นคือบรรยากาศตอนนี้ประมาณสัก10
จงประสิทธิ์ประสาทพรกันขึ้นมาจงเสด็จยาตาประทับ
โมงกว่าๆเนาะนะครับผม
เทียบ
อันนั้นก็คือป้าแตนนะครับป้าแตนเดินมานะครับผมเนาะ ครับ
โอ้ว่าพ่อจ้าพยังงูใหญ่ท่านอยู่แห่งใด กายสังขารทูลเชิญให้ท่านอย่าช้านานเข้าสู่ประจำการงานพิธีอีกทูลพ่อพญาวาสุกรีเชิญท่านและเทียบที่
ป้าแตนมาหาใครครับ
ในสถานทูลเชิญอีกองค์อย่าช้านานแม่นาคีนามบาดาลว่าเท วี เชิญแม่ยาบาดาลว่าเทวีแม่นากัญญานีอยู่ที่ไหนแม่อโศกสุนทรี มาเถิดไวๆแม่ยาศรีพัชรีในประทานพรเชิญทุกท่านทุกสายยานแห่งนาคราชมาประทานโชคลาภในวันนี้ให้ทุกท่านที่มางานจงโชคดี
อันนี้ก็เป็น นางรำนะครับตรงนี้บรรยากาศตอนนี้ก็ต้อง รออยู่นะครับ ว่าจะเริ่มใกล้พิธีแล้วนะครับรอสักครู่นะครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ ครับผม
ให้ทุกท่านที่มางานจงโชคดีให้มีความสุขเกษมศรีให้มั่งมีเงินทองให้รุ่งเรือง
วันนี้ก็มีโรงทานผัดไทยนะครับท่าน ครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับผมเนาะ
ร่ำรวย เถิดนา
อันนี้ก็คือแม่สมจิตนะครับแห่งครูบ้านกกอกครับแม่ครูสมจิตแห่งบ้านกกอกอากกตุ้มครับผมกกตูมพูดถึงเนาะ ครับ ครับผม
พระนาคราชประทานพรและต่อด้วยรับสายยานแห่งนาคราชภาคอีสาน
จะไปดูติดตามย้อนหลังให้ทุกคลิปเลยนะของหลอดแล้วจะได้พิมพ์ลงตอนนั้นยังไม่เจอ
ขอนอบน้อมนมัสการสักการะวันทา
ครับครับแม่
ของหลอดแล้วก็ไหลนะ
แด่เจ้าปู่ปา
ครับผม
ใช่สองพี่น้องหรือเปล่าหลอดกับไหลไม่ใช่นะ
ริจิต ผู้พนมราคาในสถาน
ไหลมาหลังผม
อ๋อไหลมาหลังหน้าเดี๋ยวจะลงใน
ที่บ้านกกอกแห่งนี้
YouTube เดี๋ยวจะเพราะว่าจะกดติดตาม
ในวันนี้
ครับ
มีเจ้าภาพ
ตั้งแต่ เก๋เก๋มาแล้วก็เรียก
คือนายชัยรัตน์ยอดพรหมพร้อมครอบครัว
แม่เพแม่กดได้หมดทุกคลิปเลยนะ
บุตรและบริวาร
ครับ
ตั้งแต่ติดตามมาเนี่ย
อีก
ครับ
แต่หลอดเพิ่งเข้ามาทีหลังเนาะ
ทั้งเจ้าภาพร่วม ทุกหมู่เหล่า
ครับผม
เดี๋ยวจะไป
ในวันนี้ที่เข้ามา
ยังไงก็
จัดการให้
บวงสรวง
ส่ง
เดี๋ยวจะบอก
ถวายบายสี
สมาชิก ของแม่
พร้อมเครื่องเส้นสังเวยในวันนี้
เดี๋ยวจะจัดการไปนี่แม่จะเก็บโทรศัพท์แล้วก็พิมพ์ลงนั่นแหละ
ครับครับ
เพื่อเป็นการขอบ
ยังไงที่ช่วยแม่
ครับผม
พระคุณ ในความเมตตาปราณีแห่งเจ้าปู่ปาริจิต ที่ได้อวยพรให้คณะเจ้าภาพ มียอดในการทำงาน
นี่คือบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็ใกล้เวลานางรำแล้วครับผมเนาะ
ในการเจริญรุ่งเรืองเติบโตในธุรกิจการงาน ที่ตั้งหมายไว้ จึงขอบารมีแห่งองค์เจ้าปู่ปาริจิต ผู้เป็นเจ้าของสถานที่บ้านหกกกอกแห่งนี้ จงเสด็จมา พิทักษ์รักษาช่วยเหลืออุปถัมภ์ประทานพร ดลบันดาลเปิดโชคเปิดลาภ เปิดกิจการงาน เปิดการเงินเปิดความเจริญรุ่งเรืองและความร่ำรวย อีกทั้งพร้อม สุขภาพพรานามัย ให้เจ้าภาพทุกท่าน
ใครมาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้หลอดด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครั
ที่ร่วมใจกันตกแต่งในวันนี้ จงมีแต่อายุวนะสุขภละปฏิ
บ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม